สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเอง MinaDark
ขอโทษแล้วกันที่หายไปนาน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ แม้จะผ่านมา 5 วันหรือ 6 วันแล้วก็ตาม
ถือว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่ในย้อนหลังแล้วกันนะครับ มึงมันขี้เกียจไอ้ดัก แล้วแกมาทำอะไรตรงนี้ฮะ ไม่เห็นหรือไงว่ากำลังทำคลิปอยู่ หาย มึงกลับมานี่เลยนะไอ้ฮิตุ๊ด ก็ขอโทษละกันสำหรับเรื่องเมื่อกี้ มันก็จริงนั่นแหละที่ทำไมถึงผมไม่ค่อยมาทำคลิปเนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็จะไปเล่นไอ้ map นี้ แล้วก็อีก map หนึ่ง ไม่ต้องไปสนกลุ่มแชท และบางทีผมก็อาจจะวาดรูปมั่งก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ผมจะเรียกมันว่า Lost to Myself ที่มาจาก Lost to Darkness ก็น่าจะรู้กันนะว่าเพลงอะไร แต่ยังไงก็ตามผมก็จะพยายามวาดรูปให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันนะ โอ้ และใช่ คุณสามารถเลือกตัวละครอนิเมะจากเรื่องไหนมาก็ได้ และผมจะเอาตัวละครที่พวกคุณ request กันมาให้กลายเป็นตัว Friday Night Funkin' แม่งเอ้ยลิ้นพัน ก็ request กันมาเยอะๆนะครับ ผมจะได้มีอะไรทำสักที สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็ไปนะครับ
ขอโทษที่คลิปมันสั้นแบบนี้นะครับ ก็มันไม่มีอะไรทำจริงๆ ก็อยากจะอัปเดตมีมเข้าไปนะ แต่ว่าไม่รู้จะเล่นมีมอะไรต่อละ